สบายดีเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเนาะ มื้อแลงก็มีบานเตะคู่หนึ่งเนาะ มีลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลเนาะ ลีดส์ยูไนเต็ดแข่งขันไปแล้ว 8 นัด มี 9 คะแนนเนาะ ส่วนอาร์เซนอลแข่งขันไปแล้ว 9 นัด มี 24 แต้มเนาะ ซึ่งอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงเนาะ นำห่างจากแมนซิตี้เนาะ รองจ่าฝูงเพียงแต้มเดียว คู่นี้พบ 5 นัดหลังสุดแม่นอาร์เซนอลชนะ 4 เนาะ เสมอเพียงแต่ครั้งเดียว ลีดส์บ่เคยชนะเลยเนาะ รูปแบบการเล่นก็ลีดส์สิมาในแนว 4-3-2-1 เนาะ และอาร์เซนอลก็มาในรูปเกมแบบเดียวกันเนาะ 4-2-3-1 คือกันเนาะ ซึ่งกองหน้าตัวเป้าจะแม่นกาเบรียล เจซุสเนาะ ซึ่งจะลงแข่งขันเนาะ สนามในวันที่ 16 ตุลา เวลา 20 นาฬิกาเนาะ ผู้ใดเชียร์ทีมใด ผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดแชร์ กดซับสไครบ์ ผู้ใดมักทีมใดคอมเมนต์มาแหน่เด้อ